ในงานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับ ช่างจะทำการดูดตัวน้ำมันเบรกที่อยู่ในกระปุกออกทั้งหมดก่อนนะครับ ก่อนที่ทำการเริ่มไล่นะครับ การไล่น้ำมันเบรกผมจะใช้เครื่อง vacuum แรงดันสูงแบบนี้นะครับ เติมน้ำมันเบรกเนี่ยด้วยตัวนี้กระปุกตัวนี้จะเอาไปคว่ำแบบเติม auto ลงไปที่กระปุกน้ำมันเบรกครับ จากนั้นช่างจะเริ่มไล่จากล้อที่ไกลที่สุดก่อนนะครับ อาจจะไล่จากหลังซ้ายแล้วก็มาหลังขวา แล้วก็ไปหน้าซ้ายแล้วก็มาหน้าขวานะครับ เพื่อไล่น้ำมันเบรกครับเอาน้ำมันเบรกตัวใหม่ครับดันน้ำมันเก่าออกทั้งหมดนะครับผมแล้วก็จะมีการตั้งเบรกมือให้ลูกค้าด้วยนะครับ อย่าลืมเช็คน้ำมันเบรกทุกอย่างน้อยสัก 40,000 กิโลสักครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าทุกๆ 1 ปีหรือ 2 ปีก็ได้นะครับนี่นะครับถ้ามีปัญหาแล้วบอกเลยว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นเรื่องที่อันตรายมากๆด้วยนะครับสำหรับน้ำมันเบรกครับน้ำมันเบรกรถทุกคันจะต้องอยู่ตรงหม้อลมเบรกกลมๆสีดำแบบนี้ครับลองเปิดฝาเช็คดูนะครับสีถ้าดำเมื่อไหร่ก็รีบเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านครับแต่ถ้าสีไม่ดำก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่หมดสภาพนะครับก็มีอายุการใช้งานของเขาอยู่นะครับน้ำมันเบรกเลือกให้ถูกชนิดนะครับดูที่ฝานะครับว่าเขาใช้ DOT ไหนนะครับ นี่นะครับเนี่ยกำหนดมา DOT 3เราต้องใช้ DOT 3กำหนดมา DOT 4เราก็ต้องใช้ DOT 4ให้ตรงนะครับฝากมาด้วยนะครับเข้ามาที่ TOD เรามีการมีเครื่องตรวจเช็คให้ทุกคันนะครับว่าค่าความชื้นอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือเปล่านะครับ ฝากไว้ด้วยครับนึกถึงรถนึกถึงเราครับ TOD Service Mind ครับรถของคุณขอให้เราดูแลครับ